อย่าไปฟังขอรับท่านเจ้าวังบุปผา ชายผู้นี้เป็นนักต้มตุ๋นหาใช่พ่อค้าเกลืออย่างที่กล่าวอ้างไม่ เขาแอบวางยาเหยียนจูจะมีสภาพเหมือนคนเมาไม่ได้สติ เพื่อขายนางให้กับกลุ่มมิจฉาชีพที่หลอกหรือบีบบังคับคนพิการ คนแก่หรือเด็กให้ไปเป็นขอทาน พวกมันใช้ประโยชน์จากความสงสารและความใจบุญของผู้คน หลอกให้พวกเขาบริจาคทานกับขอทานที่พวกมันจัดหามา จากนั้นพวกมันก็เก็บรวบรวมอัฐที่เหล่าขอทานเหล่านั้นได้มาทั้งหมด ลูกพักนายหนึ่งรายงาน เจ้าช่างชั่วร้ายเสียจริงตายซะเถอะ ท่านเจ้าวังง้างดาบ อย่าฆ่าเขาเลยเจ้าค่ะ จับมันส่งทางการก็พอ เหยียนจูที่ได้ยินนางหลับตาพูดราวกับคนละเมอ มันทำกับเจ้าขนาดนี้ เจ้ายังช่วยมันอีก เจ้าคงรักมันมากเลยสินะ ท่านเจ้าวังยิ่งโมโหมากขึ้นที่น้องสาวปกป้องมัน แม่ชีสอนให้ข้ามีเมตตาจิต ไม่ควรเข่นฆ่าชีวิตผู้ใด ปล่อยให้กฎหมายลงโทษมันเถอะนะเจ้าค่ะท่านพี่ อีกอย่างมันจะได้เป็นพยานสาวไปหากลุ่มมิจฉาชีพเหล่านั้นด้วย เหยียนจูคิดว่าการจับกุมกลุ่มมิจฉาชีพจะช่วยไม่ให้เกิดเหยื่อรายต่อไป ก็ได้ ข้าเห็นแก่เจ้า ข้าจะให้ลูกน้องจับมันส่งทางการ พอใจแล้วใช่ไหม ท่านเจ้าวังยอมฟัง ขอบคุณมากเจ้าค่ะท่านพี่ เหยียนจูยิ้มอย่างอ่อนระหยโรแรง แต่เจ้าห้ามออกจากวังบุปผาอีก ข้าไม่ต้องการให้ใครมาหลอกลวงเจ้าแบบนี้อีก ท่านเจ้าวังคิดว่าเหยียนจูยังอ่อนประสบการณ์เกินไปที่จะไปเผชิญชีวิตข้างนอก ได้โปรดเถิดท่านพี่ ข้าไม่อยากอุดอู้อยู่ในวังบุปผา ข้าสัญญาว่าข้าจะระวังตัว เหยียนจูขอร้อง เจ้ากลับห้องของเจ้าเสียเถิด ข้าสัญญากับท่านแม่บุญธรรมไว้แล้วว่าข้าจะดูแลเจ้าแทนนาง ท่านเจ้าวังกล่าว เหยียนจูจำใจต้องกลับมาอยู่ในวังบุปผาดังเดิม ความจริงนั้นเหยียนจูต้องการชีวิตที่เป็นอิสระ แต่เพราะหลงฟุไม่ได้มีความจริงใจต่อนาง เขาเสแสร้งทำดีต่อนางเพื่อหลอกขายนางเท่านั้น องค์ชายรองและเหวยเซียงได้พบกับกลุ่มเผ่าเจียงหนานนับ10คน พวกเขาพากันโอบล้อมทั้งสองไว้ องค์ชายรองทรงอุ้มเหวยเซียงกระโดดขึ้นไปบนต้นไม้ใหญ่เพื่อให้หญิงสาวนั่งบนกิ่งไม้ใหญ่นั้น ทรงจะทำอะไรเพคะ เหวยเซียงตกใจ เจ้าอยู่ที่นี่ไปก่อนก็แล้วกัน ขอเราจัดการพวกมันให้เรียบร้อยก่อน เราถึงพาเจ้าลงไปด้านล่าง องค์ชายรองตรัสจบก็รีบกระโดดลงไปเผชิญหน้ากับเหล่าจอมยุทธชายหญิงเผ่าเจียงหนาน เสด็จมาถึงบริเวณเผ่าของพวกเราทั้งที เข้ามาเยี่ยมด้านในหน่อยเป็นไร จอมยุทธชายนายหนึ่งกล่าวไว้เช่นนั้นเอง ความจริงคือต้องการฆ่าองค์ชายรอง ต้องการอะไร องค์ชายรองตรัสถามห้วนๆ ชีวิตของพระองค์พะยะค่ะ จอมยุทธอีกนายกล่าว พวกเจ้าสู้เราไม่ได้หรอก องค์ชายรองทรงมั่นพระทัย ยังอวดดีไม่เปลี่ยนเลยนะพะยะค่ะ ชายคนที่สามนึกหมั่นไส้ในความผยองของพระองค์ พวกเจ้าสู้เราไม่ได้หรอก องค์ชายรองทรงมั่นพระทัย ยังอวดดีไม่เปลี่ยนเลยนะพะยะค่ะ ชายคนที่สามนึกหมั่นไส้ในความหยิ่งผยองของพระองค์ ชาวเผ่านับสิบคนเข้าจู่โจมพร้อมกันเพื่อรุมฆ่าชายสูงศักดิ์ องค์ชายรองทรงชักดาบโหมเข้าโรมรัน เสียงดาบกระทบกันดังสนั่นกึกก้องไปทั่วป่า แม้จะเป็น10 รุมหนึ่ง แต่ด้วยฝีมือการต่อสู้นั้น องค์ชายรองทรงเหนือกว่าอย่างเห็นเห็นทำให้พระองค์ทรงสามารถใช้ดาบฟันพวกมันจนได้รับบาดเจ็บไป8คน และพระองค์ทรงกำลังจะขจัดพวกมันให้สิ้นซาก แต่แล้วก็ทรงได้ยินเสียงร้องของผู้หญิง ช่วยหม่อมฉันด้วยเพคะ องค์ชายรองทรงทอดพระเนตรเห็นเหวยเซียง ถูกจอมยุทธเผ่าเจียงหนานพาตัวลงมาจากต้นไม้ และใช้ดาบจ่อไปที่คอของนาง ทิ้งอาวุธซะ ถ้าไม่อยากให้นางตาย ชายผู้หนึ่งจับหญิงสาวเป็นตัวประกัน นางก็เป็นเพียงนางกำนัล พวกเจ้าอยากทำอะไรก็เชิญ องค์ชายรองทรงไม่สนพระทัย แน่นะพะยะค่ะ แล้วอย่าเสียใจภายหลังก็แล้วกัน ชายผู้หนึ่งใช้ดาบบาดไปที่คอของหญิงสาวจนเลือดซิบ แต่ก็ไร้ซึ่งความเห็นใจจากชายสูงศักดิ์ เหวยเซียงนึกเสียใจกับคำพูดนั้น นางไม่คิดว่าชายสูงศักดิ์จะไร้ซึ่งเมตตาจิตแบบนี้ องค์ชายรองทรงต่อสู้ต่อโดยไม่ได้คำนึงถึงเหวยเซียงเลยสักนิด ชายที่จ่อคอเหวยเซียงนึกเจ็บใจไม่คิดว่าหญิงสาวจะเป็นเพียงนางกำนัลเขาก็เลยระบายอารมณ์โดยการจะฆ่าหญิงสาวทิ้งเสีย เหวยเซียงคิดว่าตนคงไม่รอดเสียแล้ว นางก็เลยหลับตารอรับความตาย ต้องโทษเจ้านายเจ้านะ เขาไม่สนใจเจ้าเองงั้นตายซะเถอะ ชายผู้นั้นจับดาบไว้แน่น เตรียมเชือดคอหญิงสาว ใครจะไปยอมให้เจ้าทำร้ายหมอหญิงล่ะ เจ้าวังบุปผาปรากฏตัวพร้อมกับฟันไปที่แขนของชายผู้ที่กำลังจะฆ่าผู้หญิงที่ไม่มีทางสู้ และแล้วชาวเผ่าทุกคนก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส เอายังไง จะสู้จนตัวตายเลยไหม องค์ชายรองตรัส เจ้าวังบุปผามาช่วยพวกมันแล้ว พวกเรารีบหนีไปตั้งหลักก่อน จอมยุทธที่น่าจะเป็นผู้นำเผ่ากล่าว ไม่ต้องตามหรอกท่านเจ้าวัง องค์ชายรองตรัสปราม ทำไมไม่ถอนรากถอนโคนเลยล่ะพะยะค่ะ ท่านเจ้าวังสงสัย เผ่าเจียงหนานยังคงมีประโยชน์ พวกมันสามารถช่วยพวกเรากำจัดองค์รัชทายาทได้ ขอบใจที่มาช่วยเรานะท่านเจ้าวัง องค์ชายรองทรงอธิบาย พะยะค่ะ จากนั้นท่านเจ้าวังก็หันไปหาท่านหมอและถามว่า ไม่เป็นไรแล้วนะท่านหมอ ท่านรู้จักข้าได้ยังไง เว่ยเซียงแปลกใจ องค์ชายรองทรงเล่าว่านางกำนัลอย่างเจ้ามีวิชาทางการแพทย์ด้วย ท่านเจ้าวังกล่าว ขอบคุณท่านมากที่ช่วยชีวิตของข้าไว้ ข้าจะไม่ลืมพระคุณเลย เว่ยเซียงกล่าว เจ้าจะพานางไปรักษาขาของน้องสาวเจ้าไม่ใช่หรือรีบไปกันเถอะ องค์ชายรองตรัสตัดบท รบกวนแม่นางเหวยเซียงช่วยรักษาน้องสาวของข้าด้วย แต่ท่านต้องปลอมตัวเป็นเด็กรับใช้และลอบตรวจอาการโรคของนาง ท่านเจ้าวังกล่าว ทำไมล่ะ ทำไมไม่ให้ข้าไปดูอาการของนางในฐานะหมอ เว่ยเซียงสงสัย หลังจากที่ไม่มีใครรักษานางหาย นางก็เลยไม่ยอมให้ใครรักษานางอีกเลย ท่านเจ้าวังสงสารน้องสาวที่เห็นนางถอดใจ งั้นรีบไปกันเถอะเจ้าค่ะ เว่ยเซียงอยากช่วยเพื่อตอบแทนบุญคุณ องค์ชายรองและเว่ยเซียงจึงเดินตามท่านเจ้าวังไปที่วังบุปผาทันที แต่ในระหว่างที่เดินไปเว่ยเซียงไม่พูด ไม่คุย และไม่มองพระพักตร์ขององค์ชายรองอีกเลยณวังบุปผา พระองค์ทรงรอที่นี่ก่อนนะพะยะค่ะ กระหม่อมจะพาเหวยเซียงไปแต่งตัว ท่านเจ้าวังกล่าว ตามสบายเถิด องค์ชายรองทรงประทับนั่งในห้องรับรองอย่างสงบ พอเหวยเซียงแต่งตัวเป็นเด็กรับใช้ประจำวังบุปผาเสร็จ เจ้าวังก็ให้นางไปรอที่ห้องรับรอง ข้าขอไปบอกน้องสาวข้าก่อนนะ ท่านรอที่นี่ก่อนนะเหวยเซียง ท่านเจ้าวังกล่าวกับหมอหญิง ข้าทราบแล้ว เหวยเซียงไม่อยากอยู่กับองค์ชายรอง2 ต่อ 2 แต่นางก็ต้องอดทน พอเจ้าวังบุปผาออกไป องค์ชายรองก็เลยตรัสจะโกรธถึงชาติหน้าเลยหรืออย่างไร หม่อมฉันไม่บังอาจโกรธเคืองพระองค์หรอกเพคะ หม่อมฉันก็เป็นเพียงแค่นางกำนัลคนหนึ่งเท่านั้น เวยเซียงกล่าว งั้นก็ดี พอดูอาการของเหยียนจูเสร็จ พวกเราจะได้รีบเดินทางกลับ องค์ชายรองตรัส หม่อมฉันไม่อยากร่วมทางกับพระองค์เพคะ เวยเซียงอยากแยกกันเดินทาง เจ้ามีสิทธินั้นด้วยหรือ องค์ชายรองตรัสและทรงยิ้มมุมพระโอษฐ์ อย่าลืมสิเพคะหม่อมฉันเป็นนางกำนัลประจำตำหนักองค์หญิงเซียงเซียง ไม่ใช่นางกำนัลข้างกายพระองค์นะเพคะเวยเซียงกล่าวเตือน เจ้าไม่อยากได้ยาแก้พิษอย่างนั้นหรือ องค์ชายรองทรงย้ำเตือน หากพระองค์จะทรงปล่อยหม่อมฉันตายก็เชิญไหมคะ เวยเซียงไม่ยอมเป็นเบี้ยล่างอีก อย่าอวดดีมากนัก องค์ชายรองทรงกริ้ว หม่อมฉันไม่สามารถรับใช้เจ้านายที่ไร้ความเมตตาได้หรอกเพคะ ทรงจำไว้ การเป็นผู้นำสิ่งหนึ่งที่ต้องมีคือความเมตตาต่อบริวารหรือปวงชน หากขาดสิ่งนี้แม้พระองค์จะทรงมีอำนาจยิ่งใหญ่เพียงใด แต่พระองค์จะทรงไม่มีวันได้ใจและความจงรักภักดีที่แท้จริงจากเหล่าบริวารและปวงชนเลย เวยเซียงกล่าวโดยไร้ซึ่งความเกรงกลัว กล้าได้ยังไงถึงมาสั่งสอนเรา องค์ชายรองทรงตบโต๊ะอย่างแรง เวยเซียงสะดุ้งเล็กน้อย แต่นางก็ฝืนใจพูด มิบังอาจเพคะ หม่อมฉันแค่เตือนพระองค์เท่านั้น หากทรงไม่พอพระทัย ทรงอยากจะฆ่าหรือเฆี่ยนตีก็เชิญ อย่าเพิ่งถกเถียงกันเลยนะพะยะค่ะ ท่านหมอยังคงต้องไปดูแลอาการของเหยียนจูอีก ท่านเจ้าวังรีบมายุติ รีบพานางไปเถิดก่อนที่เราจะควบคุมอารมณ์ไว้ไม่อยู่ องค์ชายรองทรงพยายามสงบสติอารมณ์ เหวยเซียงรีบเดินตามท่านเจ้าวังไปพบเหยียนจูทันที ในระหว่างที่เดินไป ท่านเจ้าวังก็เลยทัก อย่าโกรธองค์ชายรองเลย พระองค์ทรงทอดพระเนตรเห็นข้าอยู่ก่อนแล้ว เลยพูดกับศัตรูไปอย่างนั้นเอง เพราะยังไงก็ทรงรู้ว่าข้าต้องช่วยชีวิตของเจ้าอยู่แล้ว ท่านอาจคิดไปเองก็ได้ พระองค์ทรงเป็นเช่นนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว ข้าเคยชินกับความเย็นชาของพระองค์ไปแล้ว เหวยเซียงไม่เชื่อ รบกวนแม่นาง แสดงละครเป็นเด็กรับใช้ด้วย แต่น้องสาวของข้าคงให้รับใช้ได้ไม่นาน นางไม่ต้องการให้ใครมาดูแลนาง ท่านเจ้าวังกล่าว อย่าได้กังวล หากข้าพอรักษานางได้ ข้าจะทำให้ดีที่สุดเจ้าค่ะ เหวยเซียงต้องการตอบแทนบุญคุณ รบกวนแม่นางแล้ว ท่านเจ้าวังกล่าว ณ ห้องพักของเหยียนจู ข้าบอกท่านแล้วว่าข้าไม่ต้องการให้ใครมาดูแลข้า เหยียนจูกล่าว เด็กรับใช้คนนี้อยู่ในช่วงทดลองงาน เจ้าก็ลองทดสอบนางดูก็แล้วกัน วันพรุ่งนี้พี่จะให้นางไปฝึกงานที่อื่น ท่านเจ้าวังกล่าว ตามใจก็แล้วกัน เหยียนจูยอมให้นางมารับใช้ เพราะเห็นว่ามารับใช้แค่วันเดียว ข้าน้อยชื่อเหวยเซียงเจ้าค่ะ เหวยเซียงแนะนำตัว พี่ออกไปก่อนนะ พี่ไม่กวนแล้ว ท่านเจ้าวังกล่าว เจ้าค่ะท่านพี่ เหยียนจูกล่าว ตอนนี้เหวยเซียงได้อยู่กับเหยียนจูหรือน้องสาวบุญธรรมของท่านเจ้าวังตามลำพัง ข้าไม่ชอบให้ใครแตะต้องตัวข้า เหยียนจูบอกไว้ก่อน แล้วท่านจะอาบน้ำได้อย่างไรล่ะเจ้าคะ ท่านเดินไปที่อ่างอาบน้ำได้เองนั้นหรือ เหวยเซียงสงสัย ข้าก็ใช้วิธีใช้ขันตักอาบนั่นไง เหยียนจูกล่าว ไปแช่ตัวในน้ำน่าจะทำให้ท่านสบายตัวกว่านะเจ้าคะ มาเดี๋ยวข้าช่วย เหวยเซียงรีบประคองตัวหญิงสาว หากเจ้าอยู่ในช่วงทดลองงาน เจ้าก็ควรเชื่อตามคำสั่งของเจ้านาย ไม่ใช่ทำตามอำเภอใจแบบนี้ เหยียนจูเตือน แล้วท่านจะติดใจเจ้าค่ะ เหวยเซียงช่วยประคองนายสาวให้ค่อยๆลงไปในอ่างน้ำ จากนั้นเหวยเซียงก็ช่วยนวดตัวให้ ผ่อนคลายดีจัง เหยียนจูรู้สึกดีจริงๆ จะให้ดีต้องผสมยาสมุนไพรและเครื่องหอมด้วยเจ้าค่ะ ข้าจะไปเตรียมมานะเจ้าค่ะ เหวยเซียงออกไปเอาสมุนไพรและดอกไม้โดยไม่สนใจคำทัดทานของนายสาว ไม่ต้องก็ได้นะ แต่ทว่าเหยียนจูก็ห้ามเหวยเซียงไว้ไม่ทัน แม้เหยียนจูจะไม่ชอบให้ใครรับใช้ แต่นางก็ยอมรับว่าเหวยเซียงดูแลนางเป็นอย่างดี หลังจากแช่ตัวอาบน้ำเสร็จนางก็รู้สึกสบายตัว จนกระทั่งเหวยเซียงได้ยกถ้วยน้ำชามาให้นางดื่ม ชาร้อนๆเจ้าค่ะ เหวยเซียงยื่นถ้วยน้ำชาให้ เอาไว้วันพรุ่งนี้ข้าจะชมเจ้าให้พี่ข้าฟังก็แล้วกัน แต่คงไม่ให้รับใช้ข้าต่อหรอกนะ เยียนจูเห็นว่าเด็กรับใช้ผู้นี้ดูแลนางเป็นอย่างดี ทำไมล่ะเจ้าคะ เหวยเซียงสงสัย ข้าอยากอยู่อย่างอิสระไม่ต้องมีใครมาดูแลข้าแบบนี้ เยียนจูรู้สึกอึดอัด ท่านจึงอยากออกจากวังบุปผาไปใช้ชีวิตข้างนอกมากเลยสินะเจ้าคะ เหวยเซียงกล่าว การเป็นชาวยุทธต้องเผชิญกับภัยนานับประการ ในยุทธภพมีทั้งมิตรและศัตรูมากมาย การต่อสู้แย่งความเป็นหนึ่งในยุทธภพทำให้สร้างบุญคุณความแค้น และนั่นก็ทำให้แม่ข้าและตัวข้านั้นกลายเป็นเหยื่อของความแค้นนั้น เยียนจูนึกฝังใจ ข้าเสียใจด้วยที่ท่านสูญเสียแม่ไป เวยซิงเห็นใจหญิงสาวที่มีน้ำตาคลอ แล้วเจ้าล่ะ เหตุใดทำไมไม่กลับไปดูแลบุพการี เหยียนจูปาดน้ำตาแล้วถามบ้าง ข้าสูญเสียท่านแม่ไปตั้งแต่ข้าลืมตาดูโลก และบัดนี้ข้าก็เพิ่งจะสูญเสียท่านพ่อไปด้วยอุบัติเหตุตกเขาเจ้าค่ะ เวยเซียงเล่าโดยไม่ปกปิด ข้าเสียใจด้วย นับว่าพวกเราต่างสูญเสียไม่ต่างกัน สักพักเหยียนจูก็เริ่มหาวฟอด และนางก็หลับด้วยฤทธิ์ยานอนหลับที่ผสมไปในน้ำชา ในระหว่างที่เจ้านายสาวนอนหลับ เวยเซียงก็ถือโอกาสตรวจร่างกายของนาง เช้าวันรุ่งขึ้น ท่านเจ้าวังมาเยี่ยมน้องสาวที่กำลังทานอาหารร่วมกันกับเวยเซียงแต่เช้า เจ้าเป็นเพียงเด็กรับใช้ เหตุใดถึงกล้ารับประทานอาหารร่วมโต๊ะเดียวกับเจ้านาย ท่านเจ้าวังแกล้งดุ ข้าสั่งนางเอง ข้าเหงา อยากมีเพื่อนเจ้าค่ะ เยียนจูกล่าว แต่ถึงกระนั้นมันก็ไม่เหมาะสม เอาละ พอเจ้าทานอาหารหมดแล้ว มาพบข้าที่ห้องทำงาน ข้าจะให้เจ้าไปทดลองงานที่อื่นนะเหวยเซียง ท่านเจ้าวังกล่าว เจ้าค่ะ เหวยเซียงรับคำ หลังจากนั้นท่านเจ้าวังก็เดินออกไป ข้าชักอยากให้เจ้าดูแลข้าต่อไปเสียแล้วสิ เยียนจูเริ่มติดใจ แล้วเหตุใดท่านถึงไม่พูดกับท่านเจ้าวังล่ะเจ้าคะ เหวยเซียงกล่าว